สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านที่รักและเคารพนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะคะ ของเป็นวันพฤหัส วันนี้คลิปนี้วรดาก็จะมานำเสนอรีวิวสินค้าดีๆสวยๆงามๆให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ วันนี้เราจะมานำในคลิปนี้นะคะเป็น อี พี ที่แปดร้อยกว่าแล้วนะคะ อี พี คือด้านบนนะคะ number คือตัวนี้นะคะ วันนี้วรดาก็จะมายกให้พ่อแม่พี่น้องเป็นผ้าชุดนะคะเป็นผ้าชุดสี่ตะกอนสี่ตะจากชุดละ สองพันหนึ่งร้อย นะคะ ขอโทษค่ะพูดผิด ชุดละ สองพันหนึ่งร้อย แต่วันนี้วรดามาจัดโปรในช่วงปีใหม่เป็นผ้าสี่ตะกอนนะคะ ยาวสี่เมตรนะคะ กว้างหนึ่งเมตร เป็นผ้าสิ้นนะคะ เป็นผ้าชุดเรียกว่าผ้าชุดนะคะวรดาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ ตัวนี้เป็น number หนึ่งนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย พ่อแม่พี่น้องคะเมื่อท่านท่านจะไปงานแต่งงานอะไรของลูกหลานก็ซื้อผ้าชุดไปเลยนะคะ ผ้าชุดเราจะไปสามารถตัดได้สวยงามหลายแบบตกแต่งได้นะคะ ในราคาชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ผ้าสีสองเม็ดผ้าลายสองเม็ดนะคะ มันจะอยู่ด้วยกันนะคะ อย่างนี้นะคะ เป็นผ้าสีผ้าลายอยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะวรดาจะไม่เอาออกหมดนะคะ เพราะว่ามันพับยากนะคะ มันใหญ่สวย รับประกันสินค้าไม่มีตำหนิทุกผืนนะคะ สินค้าของเรามีทุกผืนนะคะ ในราคาชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะวรดาจะโชว์ไว้อย่างนี้นะคะ และต่อมาตัวนี้เป็นสีเทานะคะ สีเทานี่ก็สวยนะคะ ปกติแล้วสินค้าตัวนี้ขายก็เหมือนกันนะคะ สองพัน กว่าบาท แต่วันนี้วรดาก็มาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ชุดละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ เป็นผ้าคามสี่ตะกอย้อมคามธรรมชาติสีเทานะคะ สวยงามมากนะคะ สีเทาเทาครึ่งท่อนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ สวยทุกผืนนะคะ ลายสองเม็ด สีสองเม็ดเช่นกันนะคะ ตัวนี้ในราคาโปรนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ของเรามีจริงพร้อมขายเราจะยกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สินค้าเราโอเค สินค้าของมีจริงพร้อมขายลายนี้ก็สวยสุดซึ้งเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ก็มาต่อนะคะ เป็นผ้าชุดเหมือนเดิมนะคะ เป็นผ้าชุด อันนี้เป็นลายดอกอินทนิลใหญ่นะคะ ลายดอกอินทนิลใหญ่นะคะ ปกติตัวนี้ก็ขาย สองพันหนึ่งร้อย นะคะ แต่เราก็มาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย อันนี้คือขนาดหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ คือ หนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอนะคะ อันนี้สีล้วนนะคะ ด้านในนะคะ อันนี้เป็นสีลายด้านในนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ เป็นผ้าสีตะกอเนื้อแน่นมากเลยนะคะ เรียกภาษาอีสานก็คือสีเขานะคะ อันนี้ number สามนะคะ เป็นลายดอกอินทนิลตัดเสื้อก็ได้ตัดกระโปรงก็สวยนะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายวันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ การันตีได้นะคะ สินค้าของเรางามทุกผืนค่ะ แล้วต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นลายครึ่งท่อนนะคะ ตัวนี้เป็นลายครึ่งท่อนนะคะ สินค้าของเรามีขายนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นลายต้นสนนะคะ ลายต้นสนนะคะ ลายครึ่งท่อนเหมือนกัน สวยสุดซึ้งนางสาวไทย แล้วก็ยังจัดโปรให้อยู่นะคะ ตัวนี้จัดโปรอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ สวยงามมากลายต้นสนนี่พิเศษเลยนะคะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็รีบแคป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 เลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ มีขายแท้แน่นอนนะคะ สินค้าของเรามาตรฐานนะคะ สินค้าเราขายพูด ขายตรงความจริงนะคะ เนื้อผ้าแบบไหนเราขายแบบนั้นนะคะ เราจะไม่โกหกในสินค้านะคะ เราขายตรงหน้าปกนะคะ ตรงหน้าปกทุกผืนทุกอันนะคะ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ผ้าชุดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะหากท่านต้องการผ้าชุด add ไลน์เลยนะคะ แคปเลยนะคะ สวยนะคะ เสียดายนะคะ แล้วเราก็จะมีตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นลายพิเศษนะคะ อันนี้เป็นลายนกยุงนะคะ ลายนกยุงปกติขาย สองพันห้าร้อย แต่ช่วงนี้เรายังจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลายนกยุงนะคะ นกยุงหางตั้งนะคะ สวยงามมากนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ลายนกยุง ลายนกยุงลายเอสเป็นลายพิเศษนะคะ เราจะปรับราคากันนิดหน่อยนะคะ ปรับให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ลายนกยุงนะคะ เป็นด้ายเส้นเล็กสวยงามนิ่มแท้แน่นอน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น ขายในราคาพิเศษสุดๆให้เลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นลายเอสนะคะ ลายเอสลายพระราชทานนะคะ ลายเอสลายพระราชทาน อันนี้ลายเอสเต็มผืนนะคะ เราก็ยังโปรให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ชุดนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ปกติตัวนี้ต้องขาย สองพัน กว่านะคะ ลายเอสลายเต็มผืนนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรเช่นกัน เราขายราคามิตรภาพเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบแคปเลยนะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ลายเอสมีอยู่ชุดเดียวเท่านั้น ไม่ได้มีตลอดนะคะ บางเที่ยวบางทีก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าสินค้าหมดนะคะ เอฟ ซี ค่ะทุกท่านต้องการสินค้างาม ทุกท่านต้องการของดีเช่นกันทุกๆคนเหมือนกับวรดาวรดาขายของก็อยากได้ของดีมาให้พ่อแม่พี่น้องแบ่งปันนะคะเราจะเอาแต่สินค้ามีคุณภาพนะคะเราจะไม่เอาสินค้าที่แบบ ไม่งามมาให้นะคะท่านดูดีๆนะคะลายเอสสวยงามมากนะคะสวยจริงๆนะคะลายเอสของเรางามแท้นะคะขายเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปเลยนะคะแอดเลย สวยนะคะสินค้าของเรานี่สวยแท้แน่นอนเลยนะคะในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจสินค้าในนี้บางคนบางแม่บอกว่าทำไมไม่เอาในนี้มาไลฟ์วรดาก็เอาอยู่ในนี้แหละค่ะมาไลฟ์มาลงคลิปให้แต่ท่านไม่เข้าใจเองว่าวรดาหยิบมาโชว์กับที่อยู่ในนี้เป็นผืนเดียวกันนะคะจริงๆผืนเดียวกันเราก็ยกมาไลฟ์ให้นะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็ดูชัดเจนแล้วก็โทรหาวรดาผ้าครามได้นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะวันนี้เราก็นำเสนอให้ท่านมีแต่สินค้าดีๆงามๆนะคะเป็นครามแท้ของสกลนครนะคะหากพ่อแม่พี่น้องสนใจพื้นไหนท่านดูจากนี้ก็แคปมาเลยนะคะวงกลมๆมาวรดาจะยกให้ท่านนะคะยกให้ท่านดูดีๆถ่ายรูปให้ท่านดูงามๆนะคะในคลิปนี้เป็นผ้าชุดนะคะลดราคาโปรโปรทุกอันนะคะขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอบพระคุณทุกคนที่เมตตานะคะซื้อสินค้ากับวรดาผ้าครามตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะคะขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะขอบคุณด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์นะคะขอบคุณค่ะ